สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บุรีรัมย์นะคะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ อืม พี่น้องเบิ่งตอนนี้เวลาหกโมงแลงพี่น้องค่ะ คนมาปูสาดจับจองหมองนางสาดเต็มแล้วพี่น้อง ขนาดงานเก็บบัตรได้นี่พี่น้องค่ะ เออ มหาชนนี่หลีพี่น้องค่ะ บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วครับพี่น้อง อ่า พี่น้องพากันจองสาดจองเสียพี่น้อง เออ นะคะ
ใจรอบาง ให้เด็กน้อยประกาศลงกลุ่มก็ได้เบน
นี่คือหลังเวทีนะคะ พี่น้อง หลังเวทีก็เตรียมการเตรียมงานกันอย่างขมักเขม้นครับพี่น้อง อืม อันนี้คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ของน้องนางหางเคียงนะคะ เออ มาหอดแล้วกะเพราแต่งหน้าเลยจ้ะ เพราะว่าสามทุ่มต้องเริ่มแสดงเนาะพี่น้องเนาะ standby เนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องกีกำลังใช้สมาธิในการกรีดอายไลเนอร์นะคะ สวัสดีค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นเต้ยจุมพลนะคะ
เครียดแล้ว
ไม่ได้เบี้ยวจะหนู
มันแบบมันมินเฮาว่าบ่ได้เบี้ยวจ้ามันนะ
ไม่ได้เบี้ยวใช่ไหม
เครียดแล้ว
อีหยังคะ
ตุ้มเนิบ
<laughs>
ตุ้มเนิบ
คือสารมันก็กวนแต่เฮาสู่ กูละหุนหวยกูละว้ายสนอก
กันพูดหน้าฮักให้หยอกแน่ เฮ็ดตุปูตุบูอยู่
สิขึ้นช่วงแรกเตีย
ฮะ
สิขึ้นช่วงแรกเตีย
ขืนขืนน้ำบอปีแล้วก็ขืนน้ำอยู่
บ่ บ่บ่ได้ขึ้นเพราะว่านักร้อง entertain ดีปีนี้ จ้า
ครบรอบ หกสิบ ปีของระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนเช่นเดียวกัน
ประชุมตลกพี่น้องค่ะ ขนาด ขนาดอัน
นะครับปีนี้ก็เป็น
กระแสตอบรับอย่างดีแต่ก็สิได้ปรับคือเก่าค่ะพี่น้อง
ปีของระเบียบวาทศิลป์ นะครับในการครบรอบเพื่อพี่น้องครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช
สิได้ปรับคือเก่าค่ะ พ่อกำลัง
สองพันห้าร้อยหก
ไหว้พระอยู่พี่น้องค่ะ
นะครับองค์กรของระเบียบวาทศิลป์เกิดมาภายใต้การ
กิจวัตร กิจวัตรประจำวันของพ่อนะคะ พี่น้องค่ะ
ระเบียบเป็นนายกจาก
มาฮอดก็ต้องไหว้พระ
มาหอดยกสืบสานศิลปวัฒนธรรม
ให้ทุกอย่างราบรื่น ให้การแสดงคนนิยมชมพรมีชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องค่ะ
กับสองพระเอกนมยอดกตัญญูหัวหน้าผู้นำทีมงาน
อ่านพระพี่น้อง
ว่าพี่ดนตรีสุริศักดิ์พุ่มลำคุณเอกพักดีพุ่มลำผู้เสสารงานสืบต่อนะครับจนว่ามาครบรอบ
น้องเต้ายังไม่มานะคะ มาแล้วแต่ว่าว่าได้เห็นกัน
หกสิบปีแล้วสำหรับระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้
อาจจะมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เห็นกัน อันนี้บ้านพ่อเปียนะคะบ้านพ่อเปีย
ขอบคุณความความแรงใจความเมตตา
หลังเลิกงานมาหมอลำก็มีแต่เซเว่นนะคะทุกคนเพราะวันนี้เราเลิกตีสามนะคะ <laughs> เลิกตีสามอาหารของหมอลำก็คือเซเว่นนะคะ
เออ พี่น้อง เจ็ดเดี๋ยวตอนเล็กหน่อยจังแดมเข้ามาอีกหมู
เอาอัน
เจ๊แต่
มีย้ำเหมือนมือ
คือเนาะ
เจ๊เจ้า
เจ๊แต่เอากินอะไร
ย้ำมาม่าเว้ย ย้ำวุ้นเซอร์
ข้าวปั้นก้อนทอด
นี่ยังว่าผักบุ้งไปยัง
เพื่อความยาว
แค่ยังกินเอ้าผักบุ้งตัวนี้
มีเซเว่นที่ไหนก็ที่นั่นก็มีหมอลำ
อุ้ยหมูทอดเจียวปลาร้าซับ กินดอกยักษ์กิน
เอาเอานี่ใส่เนี่ย
เอส
ชินกร
กับเอ็มซีจอรี่
ชินกร
อ้าย หน้าเขาเยอะเบิ่งเป็นห้อยเป็นหยังเนี่ย
เอากลับมาอีกอีตาไม่หิวเขา
สิพากันไล่คิวงานหาหามือเขาบ้าน
เอาไม่สิมีเข่าอยู่
เดือนเดือนหน้ามันมาเป็นครึ่งหนึงอ่ะ
เออ
ครึ่งเดือนละ
ห้าหกมือเลย
ไล่ไล่ไปเลยทันทีเลย
ก็จะไปส่อง เราจะมาส่อง อีตามจะใส่วะ
หาจะได้กินจักสิกินยัง
ถ้าอยากกิน ถ้าอยากกิน
ข้อคิดยากของหมอลำเวลาเข้าเซเว่น
บอกเอ้า
จักสิกินยัง
ไปฮอดดันเซเว่นดันของหน่อยๆดิมีแต่แนวอยากกิน
หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไร
พอมาฮอดดันเซเว่นของหลายๆนี่ จักสิกินอีหยัง
หยิบอยากหยิบทุกอย่างแต่แบบมันกินไม่ได้ไง
ทำไม
ซื้อไปแล้วมันก็กินไม่หมด ฉันกินข้าวแบบ เหมือนคนป่วยอ่ะ
นาราเนี่ย ก็จะไปซ่อน
กินข้าวมือละสองซอน
เจ้าหอด
ได้อย่างนะ
เนี่ย ได้เจียวฮอน คั่วกลิ้ง
เอาไปอย่างขวกินไม่มาขวแซ่
เนี่ย
แบบที่ฉันซื้อมานั่นแหละ
ว่าแซ่บจังนี่
แม้นมันแซ่บไม่เค็มๆ
ไม่ ไม่สิ ว่ามันบ่อ้วนนี่ดอก
เฮ้ยการฉันรู้อะไรเดี๋ยวเธอบ่กินแต่ฉันยังบ่กิน
เอาคือว่าแซ่บแท้นี่
ฮะ
ใส่คั่วกลิ้งอันใดแซ่บ
บ่รู้ มันก็แล้วแต่คนมัก
นี่นี่ซุมื้อนี่แซ่บเบิดเด้
เอาเสียบของเรา ได้อย่างแน่หรอ แหนม
ในแหนมที่จะกินแหนมมา ส้มปลา
ว่ากินก็ซื้อแบบก้อนโลดมันก็อยู่
อ้าว ก็ซื้อแล้ว
โบโลนาพริกมันต่างกันแบบนี้อะไรกับโบโลนาพริกกับโบโลนา
ฮะ อันนี้พริกเล็ก
อ๋อ
พริกใหญ่
ไงล่ะสิ
นี่เอาลาบเจนะ
ลาบเกก็มีติ
ฮะ เจ
เจเจ
เป็นตะคิ้วขี่แท้
มันมันเบียบมันกับว่าเบียบอะไรหน่อย
อะ มันเบียบมาแล้วมันสุกมาแล้วเดี๋ยวเขาก็
แม่น
มีปลาลุย
เบียบมาเลยหรอก
บ่เวฟก็ได้ฉันก็บ่เวฟ
สวน เขาขัวกิ้งมันมีแต่อันเดียวกัน
ฮะ
พวกกิ้ง
นี่ฉัน
ว่าอันสั่น
ที่ครัว
เอาอันนั่นล่ะ
อะไร
เอาคั่วกลิ้งของฉันนั่นล่ะ
นี่ไง
โจบบ่แซ่บก็บ่กินเท่านั้นล่ะ
ไอ้กี่บอก
นี่ครับ ไม่ได้ล้างหน้าด้วยสภาพ
เป็นยังไงสถานการณ์มันเป็นยังไง
เยอะครับ
ปวดปวดขาปวดปวด
ขอบคุณครับ
ไปขี่รถอ้อมเที่ยนึงแล้วดิยังมัน
เอาปะนี่ เอาปะนี่สเต็ม
เอา ผู้ใดบอกถ้าเตรียมมามาเด้อ
เออเลย
ข้อเอ็มสแตมกันว่าผมเอาสแตม
เฮ็ดว่าเปลี่ยนมาติดมาติดใส่กระดาษ
มี
นี่ค่ะ ฉันนั่น
กดกดเบอร์เธอเลย
ได้อะไรกินอยู่บ้าง
อะไรนี่
เฮ็ดว่าเปลี่ยนยังมาติดใส่สติกเกอร์เอา
เอากดเบอร์มา
อย่าดมเสีย
ค่ะเรียบเลยค่ะ แล้วบัดนี้อันเสี่ยวมาแลกเอานี่ฉันดีดิ
อย่าดมหนูหนูแนมเห็นหนูกันแล้ว
อันกระปุกนะแม่
เออเฮ็ดเฮ็ดเป็นเอ็มสแตมมันจะเก็บอยู่จะบ่เสีย
ว่าเสียนี่อยู่นี่ก็ว่าเสียนี่
ดู
ป้า
ย้อนอยู่
คือบอกเอ็มสแตมเมา
ย้อนอยู่เวอร์
เฮ็ดว่าเปลี่ยนเนาะ
เอามีออกเมมเบอร์ป่ะ
แบบนี้ล่ะมันคลาสสิก
มี
เอากระกด
เราต้องโหลดแอปเซเว่น
เอา กระกดเบอร์ออมเมมเบอร์เหรอ
อืม ช่วยเราแบบนี้แหละสนุกดี
เอ็มสแตมได้คะแนน
สนุกดี
หัวหน้าเซล
หัวหน้าจ้า
ขนาดใจเด้อวันนี้จะกินยังไงยิบ
เอาเลยหยิบเลย
เอาเลยเดี๋ยวจ้าจ้าอีกทีกินน้ำโคกเดือแค่ ก็พ่อเป็นแค่ เดี๋ยวมาย่ำกินเรามาย่ำกินเราไอ้นั่นก็ได้ติ มาเดี๋ยวมาลองคอสิ
ไปกินเราไปกินทอดสอบเลย
เออ
อยากซื้อที่
รอของเว็บ
อะไรครับเนี่ย
นี่ละครไม่ช่องสาม
อะไรอ่ะ
อยู่เป็นของกินนี่แหละ
วันนั้น
เฮ้ยอากาศมันเป็นยังไง
วันนั้นหยอกเมาข้างบนนี้แหละ